สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดตีน แชนแนล มาดูฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ยแดกทุกรอบแดกทุกเกมไอ้เหี้ยมันเป็นที่เกมเป็นที่เว็บว่ะดูนะ กูเลยเบื่อละเดี๋ยวนี้สภาพแบบนี้น่าหยุดแล้วพอไอ้เหี้ย ฝากแดกให้มันแดกกันเหี้ยแล้ว เนี่ยมามาเจอไอ้พวกเหี้ยไหนไอ้พวก อุบาทเนี่ย ได้มีโอกาสทุกหวังจะเอาอย่างเดียวปรับใจสัตว์ไม่มีเปอร์เซ็นต์จ่ายเลย มีแต่เปอร์เซ็นต์แดกหวังจะเอาอย่างเดียวไม่ว่าฝากยอดเท่าไหร่ฝากกี่ครั้งมึงเล่นตั้งแต่เริ่มฝากเลยจนหมด แม่งจะไม่โอกาสที่อะไรเลยนะครับใครเจอเว็บนี้นะครับใครเจอเหี้ยนี้บอกต่อนะบอกส่งบอกนะครับ ก็คือ เว็บไหนล็อกยูเว็บไหนไม่จ่ายแบบนี้นะครับเจอก็มาคอมเมนต์นะครับช่วยแชร์พวกเว็บเหี้ยเนี่ยครับเลยทำให้เว็บดีๆมันหายไปหมด นะครับเลยทำให้เล่นแต่ว่าคือ ไอ้สัตว์เออมีแต่แดกอย่างเดียวคือถามว่าสบายใจไหมไม่สบายใจหรอกแต่เหี้ยกูเล่นกูไม่ต้องการถอนหรอกไอ้สัตว์แต่เพื่อกูเล่นแบบว่าสบายใจสักหน่อยเหี้ยมึงนี่มึงแม่งเล่นรอตั้งแต่เริ่มเล่นเลยแล้วเกมก็หน่วงนะครับอืดจ้าเหี้ยอะไรไม่รู้มันหน่วง มึงจะเปิดเว็บพนันทำเพื่ออะไรวะเปิดแล้วมึงไม่กล้าจ่ายเปิดแล้วมึงกลัวเขาจะแตกก็จะนะ เออไอ้เหี้ย นะครับเจอแบบนี้ครับอย่าไปเล่นนะครับบางทีพอคุยปุ๊บเป็นยังไงอ๋อมันอยู่ที่ อ่าดวงค่ะลูกค้าดวงเหี้ยมเนี่ยพวกมึงถ้ามันอยู่ที่ดวงจริงมึงไม่ต้องปรับเปอร์เซ็นต์แตกเปอร์เซ็นต์จ่ายแบบนี้หรอก ไอสัตว์ปราบจนอุบาทเกินไอสัตว์อุบาทอะโกงอะโกงง่ายใครไม่ว่าหรอกแต่ว่ามึงโกงไม่พอดีอย่าโกงอุบาทเกินเป็นไรพ่อแม่ตายผมไม่มีการโกศกเนี่ย นะครับยังไงสายพันธุ์ทุกท่านนะครับผมว่าเข้าใจนะครับไม่เชื่อลองเล่นดูนะครับแต่ว่าคือดูคลิปนี้จบแล้วอย่าเล่น ผมไม่จะฝากเยอะแต่ว่าความรู้สึกมันว่าโอ้โหมึงอุบาทเกินเจอแต่เว็บกูแม่เย็ดแดกพ่อมตายจริง เว็บแบบนี้นะครับช่วยให้มันแชร์แป๊บจบไปเลยนะครับ